กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนต์อะไรไปไม่ได้นะครับผมนอกจากอีเวนต์ของจี้นะครับผมซึ่ง ซี เอ็ม สุดแสนจะใจดีใจดีนะครับผมจัดจี้ใหม่ให้เราถึงสองจี้ด้วยกันซึ่งความแตกต่างมันก็อยู่กันที่หนึ่งความสามารถของเขานะครับผมกับหมวกอัศวินกำแพงเหล็กเนาะเพิ่มความแม่นยำในการคุมเต่านะครับผม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดคู่คีย์นะครับผมแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายเนาะแล้วก็ป้องกันได้สองครั้งนะครับผมโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันคือป้องกัน debuff นั่นเอง อีกจี้หนึ่งนะครับผมมีจี้ที่ชื่อว่าหมวกอัศวินไทเทเนียมนะครับผมเพิ่มควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดคู่คีย์เหมือนกันเป๊ะโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายเหมือนกันเป๊ะแต่ที่เพิ่มมานะครับผมคือป้องกันการดักจับ เออ ไอเนี่ยไม่มีป้องกันการดักจับแต่ไอเนี่ยไอนั่นไม่มีไอเนี่ยมีแล้วก็โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉันนะครับผมคือป้องกัน debuff เนาะ อ๋อเหมือนกันเกือบทุกอย่างขาดกันตรงที่ไอเนี่ยไม่มี ดักจับ ซึ่งลุงก็คิดว่าไอเนี่ยน่าจะหาแพงกว่าเพราะว่ามีดักจับอันนี้น่าจะหาถูกกว่าแต่มันก็ไม่ใช่เลยนะครับผมเพราะว่ามันหาห้าอันเท่ากันเลยนี่เห็นไหม ตั๋วอัญเชิญหมวก ห้าอันแรกอัศวินกำแพงเหล็กอีกห้าอันแรกหมวกอัศวินไทเทเนียม แล้วใครมันจะไปแลกหมวกอัศวินกำแพงเหล็กทั้งๆที่มันหายไปตั้งหนึ่ง skill หรือว่าไอ้ skill ดักจับเนี้ยมันไม่ได้ใช้แล้วหรือว่ามันเปลืองการป้องกันของเราจนเราไม่อยากแบบเฮ้ยไม่อยากมีหรอกดักจับฉันดักจับไปเลยเดี๋ยวฉันจะป้ายสีเธอเองอย่างนี้เหรอ เออมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไปได้เอาไปเล่นกับน้องฮิลด้าเนาะ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับผมส่วนตัวอัญเชิญหมวกนะครับผมเราต้องหาสอง สอง สองนะครับผมสองแรกเป็นโล่ไทเทเนียม สองที่สองเป็นแบตเตอรี่ซูเปอร์ไทเทเนียมสองที่สามเป็นแบตเตอรี่ไทเทเนียมเฉยๆนะครับผม ก็เยอะนะสอง สอง สอง ถ้าสาม สองอ่ะ ก็เยอะอยู่ดีนะครับผมส่วนจี้ที่กลับมาอีกหนึ่งครั้งก็จะประกอบไปด้วยเกาะลอยฟ้ากักขังที่หาแค่สี่อันเนาะ เฮ้ยมันน่าหากว่าหมวกตั้งเยอะ อ๋อที่หมวกแพงเพราะหมวกมีกัน debuff ป่ะเออเพราะว่ากัน debuff ยัง อยู่แต่ในหมัดเพชรอยู่ในเซิร์ฟเนี้ย หมวกต่อไปเป็นหมวกฟาโรระเบิดนะครับผมแล้วก็บอทหุ่นไล่กาครับ สวิตช์ โดรนก๊อปปี้ อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่อยู่เนรเทศ เยอะนะเนี่ยแต่ไม่มีอะไรน่าใช้เลยนะครับผม ไม่มีเลยบอทหุ่นไล่กาเหรอ โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขังกรงแล้วก็ป้องกันโจมตีการดวงป้องกันการดึง ไม่ไม่ เดี๋ยวนี้มี debuff เยอะไหม debuff ที่น่ากลัวเดี๋ยวนี้ก็คือ debuff ของคีมูนนะครับผม อันเนี้ย มันจะขโมยเงินเราได้ และเราสามารถกันได้ เอ่อ ด้วยความสามารถในการป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย แต่ ขโมยเงินของเดทกันไม่ได้ เดทไม่มีความสามารถ debuff ผนึกไม่ใช่ debuff อะเดทเซิร์ฟนี้มีผนึกยัง นั่นน่ะสินะ เออ นี่ก็เอามาทำเป็น Limited Edition นะครับผมก็คือเปลี่ยนสีให้เท่ขึ้นเนาะด้วยการซื้อแปรงทาสี S จากร้านค้าแพ็กเกจนะครับผม ของรางวัลในการแลกเปลี่ยนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราแลกหมวกใหม่มาเนาะสองใบนะครับผมเราก็จะได้ ใบละสามร้อยเพชร ไม่พยายามยังไม่หาแล้วมันโชว์ไม่ได้จริงๆผมขอโทษนะครับผม ไม่มีอะไรเลยนะครับผมอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์เก็บเพชรละมั้งถ้าเกิดว่าใครมีหมวกที่ดีอยู่แล้วนะครับผมอย่างลุงก็ใช้หมวกทำลายเต่ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนเลย นอกจากว่าจะมีหมวก ที่มีความสามารถโหดกว่าหมวกทำลายเต่ามาในอนาคตนะลุงก็จะหาหมวกใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนพบกันใหม่ที่หน้าขอทุกคนความสุขการได้เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผม เดี๋ยวจะไปขอตัวรีวิวเซิร์ฟเก่าก่อนนะครับ มีไหม น่าจะมี จุ๊บจุ๊บ